พี่กา
ไป
คนเดียว
ขอบใจ เอากุญแจรถมา
เลิฟ
แตกเลยเหรอ
เอาเตือนไว้เพื่อนหน่อย พี่บ๊อบไปไหนละ
โอ้โห
บริการอย่างดี
เดี๋ยวปะเสือมาปะ เดี๋ยวพร้อมไหม
โอ้อย่างหนาเลยวันเนี้ย
สีขาว ไม่เอาสีม่วงใส่ไม่ได้หรอก
เต็มเลย น้องเต้นเนาะ
เราจะให้ค่ะ
เอาเต้นไปเนาะ ไปเยอะไป ไปหาไม้ไปเยอะไปตายเยอะ
มีม้าลายมาเดินแถวนี้ด้วยเป็นป้า
ไม้ค้ำเหรอ
ฮะ
ไปแล้วเดินเดินเข้ามาแล้วไป
ใช่ไหมที่ผม ทิ้งให้เล่าวะ
อันนั้นเขาเรียกเขาเนี่ย
เผาอยู่
โหสีกางเกงไม่เข้ากับคนเลยเนี่ย
เนี่ย จะไม่กล้า
ตัดกันมากเลยอ่ะ
ตาหมดแรง ขอหอมขอหอมขอหอม
มีสมุนโนดไปบอก วันนี้เดินป่า เหนื่อยอันสนุก
โอ้โหยิ่งชอบเลยเลิฟไปบอกยิ่งชอบเลย
เฮ้ยอย่าบอกแค่ว่าไม่ได้มันเลียนะแค่บนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้นะไอ้เหี้ยเริ่มเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมไม่ทำไมไม่หอมไม่ดีวะ
พี่ปูกินต้องใช้ลิ้นสัมผัส
นั่นนั่น ว่าแล้วไงบอกแล้วอย่าไปเล่นกับมัน
ว่าหรอกผมขอพักก่อนนะ
ไม่น้อยว่าเล่นขี้
น่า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 
สะดุด
สะดุดไม่ตรง
เก่งพุกเส้นให้พี่รอเลย
โอ้โหนะโอ้โหนะ
พี่นี่แหละ
อยู่บ้านเขาแตะก้านคอผู้ชายนะ
อยู่นี่
อ๋ออะไรเนี่ย
อะไร
ถามผมป่ะ
ฮะเออ
เขาสารไว้นี่แล้ว
เอาอะไรเนี่ย
ของคุกเส้นไอ้ของกลางนี่แหละอย่างนี้นี่ด้วย
เอาข้าวสารด้วยลงไปเหรอ
พี่เอากับข้าว
ไว้คนคนได้กิน ทิชชู่
เริ่มมันไล่
ไม่เอา
ทำบุญไว้
โอ้
เต็มเลย
ดับแล้วจานไป
เดี๋ยวคุณไม่นอนต่อ
พักพักไปชีสเสาชีสแล้ว เชลไม้ไป
คราบเลือดเหรอรองเท้าอ่ะ
ไหนเนี่ย
ไม่เคยกิน
เฮ้ยเทธงออกวะเท
รู้แล้ว
ธงออกไม้
วางไว้ข้างนอกเลย
เดินระวัง
อ่ะ กลาง
วันนี้เราจะเดินเบาเบาเลย
มันใช่หัวเนาะ
มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนี้ มาเนี่ย เตะ
จับกลาง
เรื่องหมดแล้วพี่
แล้วทำไมอ่ะอยู่ในนู้นเปล่า
มีมีไม้เคี้ยด้วยเหรอเขาก่อไฟ
หมดแล้วเอาออกแล้ว เดี๋ยว
ต้องแต่งหน้าลงอ่ะพี่
ดูมันรอกหรือเปล่า
อย่า
กลัวไม่งาม
อย่าไป
แค่นี้เองนะ
อย่าอย่าไปฝากไว้กับใคร
ตาแบกแบกอย่าแบกเล็กแบกใหญ่
แบกใหญ่
โอ้ เสียใจเลยให้ให้พี่ตาซับก่อน
ปวส
พี่ตาแล้วเสียใจ
ไอ้แล้ว
โอ้ หยิบไปหนึ่งอย่าง
เต็มกระเป๋าแล้วพี่ข้าวเหนียว
ผูกให้
อย่าเลยพี่เดี๋ยวปลูกเอง
อ่ะให้เลือกหยิบเอาเค้กเบเกอรี่
ไอ้เหี้ยแพง
โอ้นี่เรามา
พี่จะเรียนทำเค้ก
เหี้ยไม่ไม่ได้ต่างจากกันเลยอ่ะ
มา เทียบ
มีเรียนอื่นอีกไหม
อะไรเข้ามาเขา
โอ้ยใครแก่คนเรียนแล้วพี่โก้
อยากเรียนแบบสองต่อสองแบบสุดลึกลับ
ไม่มีอ่ะขออย่างนั้นไม่มีอ่ะ
ส่วนลึกลับ
ยาวไปนะ
นี่เอาเลยสอง